ในโค้กนี่มันมีส่วนผสมอะไรบ้างครับ เนี่ย ในโค้กเมื่อกี้นะครับมันจะประกอบไปด้วยหัวคิงไข่ ใบมะกรูด ข่าอ่อน กระเทียมเอาไปแล้วแล้วก็ หอมแดง แค่นี้ครับโอ้โห
ร้อนนะครับ
โอ้อันนี้ย้ายจากไอเตานั้นต้องมาใส่เตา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 แก๊สใช่ไหมครับ
โอ้ย
ลบเลยแปะพุงยูทูบเบอร์เลยเนี่ย
นี่ครับววิธีการเอาปลาทูขึ้นจากน้ำร้อนนะครับ
ไม่สร้างนะให้สร้างภาระยูทูบเบอร์
มึงห่วยกับมึงเหรอ
เอาแม่
บอกแล้วพี่นายอันนะ
มันห่อนมึงไปเอาอย่างไร
มึงกันแนวมาตักมึงกันแนวมาตักไม่เคยเพี้ยน
แกมันห่อนบ่ มึงแกะเนื้อออกก่อน
โอ้ล่าเลย โอ้
เก็บกินเลยมากิน
กินแล้ว อืมครับ
ให้ปากเชฟนะเอยยูทูบเบอร์นะ
ครับวิธีการเอา
เอาหัวยัดปาก
วิธีการ
เอาใส่กระเป๋านะ
<laughs> วิธีการเอาไอ้ปลาทูออกจากตัวครับ ต้องเอาดูกหลังมันออกก่อนนะครับ พอเอาดูกหลังมันออกแล้วก็ดูกดูกท้องมัน
ฮะ
พอเอาดูกท้องมันแล้วก็เราก็
นั่นไม่ได้
เอาก้างมันออกเลย
แกมันอักเลย
อืม อืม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  อันนี้อาหารทะเลกับอาหารอีสานมันมันมันสามารถเข้าเข้ากันได้ใช่ใช่ไหมคลิปคลิป
เข้ากันเหมือนกันซี่กันเลยครับผม
โอ้ติดเรทอีกแล้วคลิปกู
เข้ากันจึ๊กๆเลยครับผม
โอ้ โอ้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 วัตีวัตี อันนี้เราต้องลอกหนังมันออกไหมครับ
ไม่ดอกครับผมผมมากินหนังมัน
โอ้ เป็นอย่างนี้เลยเนาะ
จะ อ่ะพอตัวเดียว
ฮะ อ่ะแล้วหัวมันล่ะครับ
หัวมันไม่ไม่ป่นครับ
โอ้ไม่ตำใส่เหรอครับ
นี่ครับ
โอ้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  เดี๋ยวเราจะเปิดแฟลชให้ดูข้างในนะครับโอ้โห พอตำแล้วขาวพุอวยหน่วยเลยครับผม เนื้อเนื้อมันจะฟูใช่ไหมครับ
ครับผม
โอ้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 นอกจากปลาทูนี่เราใส่อันอื่นได้ไหมครับนอกจากอ่ะ
ได้หมดครับปลาดุกก็ได้ครับปลานิลปลาอะไรที่บ้านคุณมีครับ
โอ้ถ้าเราจะใส่ปลาหมึกนี่มันจะเข้ากันไหมครับ
ได้ได้ครับผม
โอ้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 อันนี้เชฟต้องดื่มน้ำก่อนนะครับ
อืม
เพื่อเป็นไอไอไออะไรนะ
คอแห้งครับ
โอ้อันนี้พอมีก้างเราต้องเอาออกเลยนะครับเดี๋ยวมันจะตำคอปักคอใช่ไหมครับ
แม่นแล้ว
อืมอันนี้มันต้องตำแหลกปานไหนครับผม
อ่าพอประมาณ
โอ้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 
เหนื่อย
การทำกับข้าวที่ที่เหนื่อยมากใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ไม่แค่การต่
เหนื่อยกับการเหมือนถามคุณนี่แหละครับ กูคานตอบมันครับ
โอ้ยอันนี้คืออะไรครับหน่วยตามัน โอ้ยไอกระเทียมเปียกกระเทียม
เกลี่ยกระเทียม
คุณไม่ปอกก่อนไหม กูมักท่านังมันขนาดไหน บอกเตย
พอครับ
ยังไงต่อครับเชฟ
เอาใส่ช่องฟิตเลยเพราะช่องฟิตไอเอาตาปิดออกมา
ต้มครับ
อันนี้เราเอาไปลวกหรือเรามาต้มครับโอ้
เราลวกครับ
เฮ้ยพอมึงเอาหมูนั่นออกมาเดี๋ยวหมูเช่ามันจะเฮ็ดไปกินไม่ได้
นี่ครับ อืม
เอาหมูที่อยู่ช่องฟิตลงมาข้างล่าง
เราต้อง เอาเทใส่เลยใช่ไหมครับ
แล้วก็เอาเนี่ยขึ้นไปเลย
เทเลยครับแล้วก็คนโคเลครับ
โอ้โอ้โอ้
อันนี้เบิ่งช่วงอาจจะมื้อตอนแรงหมดเบิ่งช่วงหรอ
เราจะรู้ได้ไงว่าว่ามันสุกหรือไม่สุก
รู้ครับว่าวันนี้มันไม่สุก
ยาติดยังเนี่ย
อืม
เสร็จแล้ว
เชฟต้องหา
เฮ้ย
เชฟต้องหาช้อนใช่ไหมครับ
ใช่ผม
มึงบอกกูก็ได้ครับ
ผมวางไว้นี่มันใครขโมยไปไหนครับ
เดี๋ยวเอาออกมา
โอ้
ต้มไปเบิดเลยก็ได้นะ
นี่ครับ นี่พี่น้อง
เออ
จาน
นี่คือการลวกครับ
แล้วมันจะเปลี่ยนสีไหมครับเราต้องไปน็อกน็อกน้ำเย็นไหมเพื่อให้สีสันมันสวย
ไม่ ไม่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 
โอ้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  อันนี้มันจะเป็นอาหารแบบกึ่งดุกเอ้ยกึ่งสุกกึ่งดิบดิบดิบไหม
กึ่มดุบ
กึ่งดุกเอ้ยกึ่งสุกกึ่งดิบไหมครับ
ประมาณนั้นครับ
อืมอันนี้ต้องไปค้างน้ำเอ้ยต้องไปค้างไฟอีกอีกไหมครับ
ไม่ครับลวกพอประมาณครับมันจะเละเกินไปครับ
ผมรู้สึก ผมรู้สึกว่ามันมันเหมือนไม่สุกเลย มันเอี้ยเลี่ยเอี้ยเลี่ยยังไงไม่รู้
อืม
อ่ะแล้วแต่สูตรเชฟ
เขาไม่กินสุกมากครับมันเละเกินมัน
โอ้ โอ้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 วัตีวัตีวัตี
เอาทำไงต่อเนี่ย
ไม่รู้ อ่ะตอน
ใส่เลย
เอียงใส่เลย
ไม่รู้
มึงจะเนียงใส่โค้กใช่ไหม
ไม่ใช่กูจะเอาเนี่ยเทใส่
โอ้ ขั้นตอนต่ออ่าขั้นตอนต่อไปครับเราจะเอา ทุกอย่างที่เราตำไปใช่ใช่ใช่ไหมครับเชฟ
ใช่ครับผม
ทุกอย่างที่เราตำไปโคเรโคเรแล้วก็ลงไปนะครับผม นี่ครับ อันนี้จะเป็นเนื้อสัตว์นะครับ อาหารมังสวิรัติที่มีเนื้อสัตว์ โบราณเขาไม่ให้เอาโคกกับสากสุบกันนะครับ
ไม่ได้
มันคารำ
ไปครับไปใส่ปลาร้ากัน
นี่ครับเครื่องปรุงอย่างแรกครับเราจะใส่เอ่ออะไรครับผม
น้ำปลาร้า
น้ำปลาร้าปรุงสุกตาอะไรครับผม
โอ้หมดแล้วด้วยชิบหายแล้วกู
ดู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 ขอดูยี่ห้อนะตาแม่ตาแม่เหรียญนะครับแม่เหรียญต้องเข้าเลยครับผม โอ้อันนี้ใส่ใส่ใส่หลายไหมครับ
ใส่สักหน่อยแล้วก็ชิมเบิง
อือหือ
ผงซูน้ำพริกป่นข้าวคั่วอยู่ไหนครับ
กิน กิน นู่นนู่น กินปลาร้าเตะเตะจมูกมากเลยครับผม
ก็ด้วยอะไร
นี่ไงอันนี้ อันนี้เชฟเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดยังครับผม
อ๋อนี่น้ำจิ้มซีฟู้ดครับจะกินกับ
หัวหมูโอ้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 อันนี้ครับ
หัวหมูต้มครับ
อืม
อันนี้เราขาดไม่ได้นะครับนี่ ไอ้ผงนัวครับ
ไอ้แป๊บหมดแล้วเลย อะไรอ่ะ อันนั้นนะ
นี่
อันนั้น อีก
อะไรอยู่
ข้าวคั่ว
นั่นกระปุกกระปุกพริกนี่ข้าวคั่ว
นี่ครับ
มิ
เนี่ยข้าวคั่วนั่นกระปุกพริกเนี่ย
ของเราใส่จริงๆครับอันนี้ไม่ใช่ใช่น้ำตาลนะครับนี่เป็นเกล็ดเลยครับนี่
ไหนวะ
เป็นเกล็ดเลยพี่น้องนี่ของแท้แซ่บขนาดหันมาแซ่บไปเตะปากเชฟเลยครับ
ว่าเชฟแบบคนไทย
บ่ได้บ่ได้บ่ได้ ยานบ่แซ่บคือกัน ใส่พริกใส่ชูรสไอ้พริกนี่ทำไมใส่ใส่ใส่น้อยโอ้โหมันตายไปแล้ว แมงมึงเนี่ย
มันตายไปแล้ว
มันตายไปแล้วแมงมึงเนี่ย
เอา กด
อันนี้คือไอ้อะไรครับ
ข้าวคั่วครับ
ข้าวคั่วโอ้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 อันนี้ใส่กบเกลื่อนไอ้ชูรส
จักคือกันครับ
อืม
แต่พริกครับพริกป่นอยู่ไหนครับ
พริกป่นใส่แล้วไม่ใช่เหรอ
ยัง
เบิดแล้ว แปดสิบแปดวิเออหือนี่ปลาร้าตาแม่เหรียญครับอร่อยครับตำส้มตำก็อร่อยครับบอกตรงๆ
หมดแล้ว
ขอสปอนเซอร์จากแม่เหรียญนะครับไอปลาร้าสิบขวด
น้อยไป
สิบสองขวด
ขอลังหนึ่งครับ
ฮะ นั่นแหละลังหนึ่งคนมีสิบสองขวดอันนี้การใส่พริกเราต้องหลับตาไหมครับ
ต้องแบบใส่เมียเขาดูหมด
โอ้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 อันนี้ใส่เผ็ดหรือใส่ไม่เผ็ดครับ
พอประมาณ
พริกเผ็ดไหมครับ
ลองกินไหมล่ะครับ
ถ้าเผ็ดผมก็ว่าเขาใส่แทนน้ำตาลนะครับ
อย่า
อืม นี่ครับ
เปลี่ยนเปลี่ยนมาไป
ฮะ ตะกี้เราใช้ช้อนนะครับตอนนี้เราจะใช้ไอ้ทัพพี
ว่าไม่ได้แดกว่าจะเป็นจะแสบแบบเบิ้งนี่
อืมมันเอเลี่ยเอเลี่ยอย่างนี้ นี่ครับ พี่น้องพี่น้อง พี่น้อง ปื้อพี่น้อง ปื้อพี่น้อง คักอีหลีคักอีหลี
ชิมก่อน
ซิมไอ้นี้เราซิมน้ำนะครับ ดูครับ น้ำกับบะหมี่เฮีย โอ้ย
กินก็กินแค้น
มันจะโอ้ย
เห็นอะไรอ่ะ
นี่ครับเดี๋ยวผมจะซิมครับ
ๆนัวยังแซ่บยัง
ปลาร้าได้
อะไรอีก
อร่อยแล้ว
เฮ้ย จริงอ่ะ
แต่มันขาดเค็ม ถ้ามึงได้ปลาร้าอีกสักหน่อยมึงจะพอดีเลย
ผลเบิดแล้ว
มันมีนัว มันมี โอ้ยนี่
พูดอย่างเงี้ย
เราจะหาสาระจากเพื่อน
ไปเลย
ใส่เลย อันนี้อีกอย่างนะโอ้ยใส่ไปเลยครับอันนี้คือวัตถุดิบเอ้ยวัตถุดิบ วัตถุดิบตั้งแต่ชุดแรกนะครับ
วัสดุ
จะหาเฮ็ดอีกจักอย่าเฮ็ดยากเลย
โอ้
โอ้
เมื่อเราพี่ยูหายเพื่อน
นี่ครับมึงเห็นไหมครบแปดนาทีแล้วคลิปนี่สามคลิปแล้ว
ปุ่มปุ่มพี่ปุ่มมันไม่เรียกกับมือพี่
อืมพี่น้องแซ่บแฮง
ลืมนะผมปรับไปแล้ว
อืม กูว่าแซ่บแล้ว
อืมชิม
บัดนี้ครับซิมของแท้
ตักตอนตักตอนเอา
ไม่มีสปีดเลย
อย่า
คำโอะคำโอะ
นี่ของแท้ครับ
อืม
พี่น้องของแท้ครับนี่ของซิมเนี่ยซิมคักๆซิมแน่ๆซิมแท้ๆซิมของแท้แน่นอน
อืม
อือหือ อืม
อย่าง
พอดีทุกอย่าง
แล้วไงต่อ
อร่อย
พอยัง
พอแล้ว
ก็ยังจำไม่ได้
เต้ยเต้ย
เต้ย ไม่ขออีกสักคำนะ
กินข้าวเสร็จสักพักก็ไปแล้วพี่
ขออีกสักคำ
ไม่รู้โทษ
พอโอ้โห
มันต้องตัด
มึงกับ
กูตัดไปแล้วกูยำพร้อม
นะยำแล้วใครใส่หมอขึ้น
อืมนี่ครับ
ใช่
โอ้โหว่าแล้วทำไมมันหนืด
อีกคำนึงครับ ยิ่งกว่าจอมยุทธนะครับสแต็กอย่างเนี้ย
เป็นเยี่ยงไรครับ
อร่อยนะเดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้คนตัดสินอาหาร
เมื่อเราจะหาสาระจากเพื่อน
ไม่เอาพอแล้ว
อืมอร่อยมากเลย
อย่าเอามานะ
อร่อยมากเลยเฮ้ยพอเฮ้ยแซ่บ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 อันนี้บ่ได้ตัวแซ่บเลยแซ่บเลย
ดูดิ
สุดท้ายลาบเท้าเฮาก็เสร็จแล้วครับ นี่พี่น้อง
ข้างในเอาไหม ข้างในข้างในบ้านลูกพี่เอาไหม
ต้องใช้หลอดดูดตะเกียบ
เอาเอา แซ่บแห้งครับแซ่บแห้ง
หลอดชาไข่เปล่า
ใส่ปลาทูใส่อะไรโอ้โหดูคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี่ครับคลิปหน้าเขามาพอกันไหมว่ามือต่อไปเขาสิได้มาเฮ็ดอีหยังกิน หรือเขามีกิจกรรมอหย่างดี
โนนาโน่แม่
ๆมาแนะนำให้ ทุกท่านเบิ่งนะครับกราบสวัสดีครับผม